Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you.
เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะ ไป ร้านหนังสือกันนะทุกคนตอนนี้ก็ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วนะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปดูหนัง แต่ว่าเหมือนจะมีนัดต่อ <laughs> ก็เลย ไปร้านหนังสือกันดีกว่า และนี่ก็คือลุคการแต่งตัวของเราในวันนี้นะคะ ที่จริงลุคการแต่งตัวในวันนี้ได้รับ inspiration มาจาก Pinterest อยากได้ feel แบบไปเดินห้างแบบแนว street street ก็เลยได้ลุคตามนี้เลย
Laugh and dance through the night.
เราก็กำลังจะเดินไปขึ้น วินหลังมอกันนะคะ เราจะ ไปด้วย MRT กัน และที่ที่เราจะไปก็คือเซ็นทรัลพระราม 9นั่นเอง ไปกันเลย
Wanna wake it seems. Holding hands under the stars.
ฮัลโหลทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเซ็นทรัลพระราม 9แล้วนะคะ
Every day shining bright. In your eyes, I see the light.
ทุกคนเอาความจริงคือแบบจำไม่ได้นะว่า ร้านหนังสือมันอยู่ชั้นไหนเนี่ย เดี๋ยวเราหาร้านหนังสือกันต่อนะ
Love with you feels so true, feels so new. Love with you, love with you.
และตอนนี้นะทุกคนเราก็มาถึงร้านหนังสือเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูว่ามันคือหนังสืออะไร ฮัลโหลทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดู หนังสือ
Love with you feels like a dream. Never wanna wake it seems. Holding hands under the stars. With you I can go so far.
ในที่สุดเราก็ได้หนังสือมาแล้วนะทุกคน ให้ทายนะว่าตอนนี้เราจะพาทุกคนไปที่ไหนกัน
Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true.
ได้มาแล้วนะทุกคน ดีใจมาก
With you, every moment just me and you.
หลังจากที่เราไปเดินเล่นกันมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างหนึ่งก็คือหนังสือนี้ อันนี้เป็นหนังสือที่เราอยากได้นะคะ เราก็ไปซื้อมาแล้ว และวันนี้สิ่งที่เราได้อย่างหนึ่งก็คือ ขนมปังครัวซองม้าลายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Love with you, every Just me and you.